เป็น
What do you see?
<laughs> ไป ไปโรงเรียน เปียกหมดเลย เพราะว่าอะไรคะ เสื้อผ้าเปียก เสื้อ
ล้าง
เสื้อผ้าเล็กหมดแล้วปิดกระดุมได้ไหมลูก ปิดกระดุมเสื้อได้ไหมคะ กดหรือยังเลยท่านไปกดก่อน ไปโรงเรียนกันค่ะ ไปโรงเรียนกันครับ พรุ่งนี้วันแรงงาน พรุ่งนี้วันหยุด Tomorrow Labor Day. Tomorrow no
Good.
Happy เย้ยน่ายิ้มเลย <laughs> วันเดียวแค่นั้นแหละ
I forget. I messed up. I forget.
Forget อะไรครับ
I forget.
ลืมอะไร
I messed up.
โอ้ เก่ง
แต่อันนี้ก็ดำออก
ไม่เป็นไร ค่ะไป
I messed up.
ครับผม ไป เดินไป ไปตรงนี้ค่ะ รถป๊าป๊าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมป๊าป๊าจอดตรงนี้ไหม เออ นั่นไงเชียว ไป
ทำไมเสียวไม่อยู่แล้ว
อะไรนะลูก
เนียว
ไม่อยู่แล้ว ฝนมันไม่ตกแล้ว อืม
อากาศดีดี
อากาศดีตอนเช้า เอาร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงสิคะ เพลงอะไรดี
What song you want?
อยากได้โรงเรียนของเราน่าอยู่เพราะว่าเราไปโรงเรียน
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสนเพราะเราทุกคนก็ไปโรงเรียนชอบใครชอบไปโรงเรียน
เย้ไรเดนชอบไปโรงเรียนหรือเปล่าลูก ชอบไหมครับไรเดนร้องไห้หรือเปล่าไปโรงเรียน ร้องไห้ไหมครับ
Sometimes.
Sometimes อ๋อ บางครั้ง อืม แล้วแค่ร้องไห้หรือเปล่าคะ
วันนี้ไม่ร้องไห้แล้วค่ะ
อ๋อไม่ร้องไห้แล้วเก่งจังเลย
วันนี้ทุกวันไม่ร้องไห้แต่บางก่อนมันร้องไห้ค่ะ
อืม อืม โอเคค่ะพี่แค่กระโดดขึ้นขาเดียวได้ไหมลูก กระโดดขึ้นบันไดขาเดียวได้ไหม ขาเดียว เออ วันเลขสิขาเดียว เดียวไม่ได้ เออ
ถึงขึ้นไปเลยค่ะเดี๋ยวพามาเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้
Easy.
อืม สกปรกนะลูกเข้าไปทำไม อืม เออ
One leg, one leg, อ่ะ
เออ <laughs> ไม่ได้หรอกลูกไปเราไปเปิดรถรอดีกว่าร้อน
ฮัลโหลค่ะโอ้ยโอ้ยอืม
Pretty girl walk like this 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 <laughs>
โอ้ยโอ้ยไปแล้ว
เอาเลยเดินมา เอาลูกมา นั่นเสียงหมา เสียงหมาคุณลุงนะ หมา uncle ไง
คือว่าเราก็ชอบได้ตก
ใช่ตรงนี้ใช่ค่ะหมาคนนั้นน่ะหมานั้นหมาตัวนั้นแหละสีขาวๆ ไป
โลไปกันจ้ะ
เดี๋ยวแม่เก้าให้ ในรถคันไหนคะรถของเรา ไปดูซิรถของเราคันไหน ไปดูค่ะ รถเบอร์อะไรคะจำได้ไหม
Seven
ลงดีๆเลยด้านดู
zero nine six
ด้วย เลยด้านเออ เออ เห็นไหมล่ะไม่มองอ่ะ เวลาเวลาลงเลยด้านไม่ดูไงลูกเลยด้านต้องมองแม่บอกอยู่ เจ็บไหมครับ เจ็บไหมลูก เจ็บไหมครับ อ่ะ จับมือ พี่แคลช่วยน้องขึ้นมาหน่อย พี่แคลจับน้องขึ้นมาหน่อย
อุ้ยเหมือนหนูเลยอะคะ
พี่แคลจับน้องขึ้นมาหน่อยลูก อุ้มน้องขึ้นมาหน่อย
ครับ
เราช่วยกันช่วยกัน หนึ่งสองสามฮึบ ช่วยกันลูก
หนึ่งสองสามฮึบ
อืม ฮึบ เอาเลยด้านหนึ่งสองสามฮึบ โอเค เอาเดินไปที่รถ
แม่ครับแพรมันหนูเลย
นั่นไงคุณลุง คุณลุง hello good morning uncle หมาเห่าห้องพงรอ uncle อยู่บอก uncle สิ <laughs>